ยังอยู่กับละครนะครับ เปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้วสำหรับละครเรื่องหงส์นะครับ เป็นซีรีส์สุดท้ายในชุดเลือดมังกรครับ นักแสดงก็มีทั้งบอยปกรณ์เจนี่อัศวเหม รวมทั้งแท็กพระรันยูนะครับ มารับงานแสดงกับช่อง 3 ในรอบ 6 ปีด้วยกัน แต่ทั้งหมดนั้นก็ยังบอกว่ายังยากอยู่นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเริ่ม เพราะว่าต้องหา character ของตัวละครที่ตัวเองเล่นให้เจอ
เป็นเพียงเรื่องเดียวในซีรีส์ชุดเลือดมังกรที่เน้นนำเสนอเรื่องราวชีวิตของนางเอกเป็นหลักกับละครเรื่องหงส์โดยผู้กำกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์แห่งค่ายแอคอาร์ตได้สาวเจนี่อัศวเหมมาถ่ายทอดอารมณ์ของหงส์ทายาทผู้ทรงอิทธิพลชาวจีนที่เติบโตมาในโรงงิ้วและศาลเจ้าโดยบรรยากาศการถ่ายทำวันแรกมีนักแสดงมาเข้าฉากกันพร้อมหน้ารวมถึงพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ในบทอาหลงมือปืนที่แอบเข้ามาสืบหาความจริงว่าใครคือคนฆ่าพ่อแม่ของตนพร้อมด้วยหนุ่มแท็กพระรันยูที่ห่างหายกับการร่วมงานละครกับทางช่อง 3 ไปกว่า 6 ปีซึ่งเรื่องนี้มารับบทเป็นตีเล็กตัวร้ายและถึงจะเป็นช่วงแรกของการถ่ายทำแต่พี่ออฟก็จัดหนักลุยถ่ายฉากอารมณ์ให้หนุ่มแท็กเข้ามาหาเรื่องดวลหมัดกับหนุ่มบอยครับ
ประมาณ6 ปีครับ
เป็นไงบ้างกลับมาร่วมงานละคร
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ยังแบบยังตื่นเต้นอะไรเจอผู้คนก็ตื่นเต้นอยู่
นี่ตื่นเต้นแล้วเหรอ
อ๋อผมก็ไม่เห็นพี่ตื่นเต้นเลยนะ
ตื่นเต้นอยู่ครับผม
เออ ไม่เห็นดูตื่นเต้นเลย
มันตื่นเต้นจากข้างในเว้ย โอ้ต้องเรียน acting อ่ะ ครับผม
<laughs> ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย จริง ๆ แล้วละครเรื่องนี้คือพี่อ๊อฟบอกเจนนี่ตั้งแต่ทีแรกก็คือในเรื่องของบทหงส์เนี่ยจะเน้นเรื่องของความเมตตา ค่ะ ถึงคุณพ่อเนี่ยจะเป็นเจ้าพ่อใหญ่ยังไง แต่ก็ ปกครองคนด้วยความเมตตา
ก็ของผมก็เครียดเหมือนกันเครียดไม่แพ้พี่เจนนี่เลยเพราะว่าก็เนี่ยยังบ่นกับพี่เจนนี่เมื่อกี้เองว่าแบบเปิดกล้อง2 วันแรกผมก็เครียดมากครับเพราะว่าบทก็ไกลตัวมากแล้วก็ ไม่เคยเล่นแบบพีเรียดด้วยนะครับแล้วก็แบบมัน คือด้วยเรื่องของคำพูดในเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบเป็นสมบัติสำนวนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างยากมาก
นอกจากเรื่องราวเข้มข้นแล้วความน่าติดตามของละครเรื่องหงส์ยังอยู่ที่การจะได้เห็นเหล่านักแสดงมาเล่นและร้องงิ้วรวมถึงจะได้เห็นสถาปัตยกรรมจีนตาม location ศาลเจ้าต่างๆในกรุงเทพนอกจากนี้ทางค่ายแอคอาร์ตยังทุ่มทุนเตรียมสร้างโรงงิ้วโบราณเพื่อใช้ถ่ายทำละครเรื่องนี้โดยเฉพาะอีกด้วยครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
โอ้ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ละครใหม่นี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะฮะน่าติดตามทั้งนั้น